เศรษฐกิจ ในการ พัฒนาทั้งหมดรวมทั้งเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งสต.มีโครงการที่สำคัญที่ซึ่งไม้เศรษฐกิจทั้ง58ชนิดนะครับ สามารถที่จะนำไปเป็นหลัก ได้ประกาศให้ทั้ง58ชนิดนี้นะครับสามารถ และพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตป่าชุมชนของ ว่าเราจะอยู่กันในลักษณะของความเดือดร้อนแบบนี้ อีกนานในพื้นที่ในชุมชน นะครับ ปัตตานียะลานราธิวาสสตูล จัดสินค้าราคาประหยัดราคาถูกเมื่อกี้ท่านซื้อที่ไหนไม่ได้ แล้วก็จัดออกไป ตำบลละ2 คันรถนะครับไปทุกเส้นทางไปทุกหมู่บ้านไปทุกจุด เรา ยังต้อง ให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ที่ ระยะห่างทางสังคมแล้วก็บอกว่ารวมคนได้ไม่เกิน50คน อันนี้ผมนับดูแล้ว49คน เรากึ่งล็อกดาวน์ ถ้าล็อกดาวน์จริงๆเนี่ยเขาห้ามออกไปไหนเลยไม่ให้เดินทางรถจอด พี่น้อง ประชาชนหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ และก็ ให้ความหวังว่ารอบ2รอบ3นะครับเราจะหยุดมันทุกอย่าง แล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับจังหวัดสงขลาและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมสินค้าธงฟ้าสินค้าฮาลาลต้านภัยโควิด1เดิน2ขวดน้ำตาลทรายมิตรผลราคาตลาด 23.50 บาทราคาธงฟ้า 15 บาท
จากสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่ง เรา ประสบปัญหานี้มา 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความ ทุกข์ยากเดือดร้อนพอสมควรในเรื่องของความเป็นอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของ อาชีพรายได้นะครับซึ่ง ไม่มีเหมือนกับว่า จากคนที่เคยทำงาน มีงานทำมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว กลายเป็นว่าต้องหยุดงานแล้วก็ ขาดรายได้ เพราะฉะนั้น เรื่องของ ความเป็นอยู่ ทุกคนได้รับความเดือดร้อน ทางสปต.นะครับร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับจังหวัด ปัตตานียะลา นราธิวาสและก็จังหวัดสงขลา เราจัดกิจกรรมธงฟ้า ราคาประหยัด เพื่อ กระจายสินค้าราคาถูก ไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านต่างๆนะครับทั้ง 282 ตำบล ในพื้นที่ 3 จังหวัดและก็ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา เพื่อแบ่งเบาภาระความทุกข์ยากเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนนะครับให้ได้รับการดูแลซึ่งสินค้าที่ลงไปนะครับจะเป็นข้าวสาร น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ไข่ และก็ สินค้าอื่นๆนะครับ ซึ่งราคาก็จะถูกกว่า ท้องตลาดทั่วๆไปประมาณ 25-40% ซึ่งถือว่า ถ้า พี่น้องประชาชนนะครับ ได้รับบริการอย่างทั่วถึงในแต่ละพื้นที่ตำบลหมู่บ้านแล้วเนี่ยก็น่าจะบรรเทาความเดือดร้อน ในเรื่องของความเป็นอยู่ได้ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมานะครับของ ที่มี ที่ดำเนินการไปแล้วในพื้นที่ยะลา ปัตตานีนราธิวาสนะครับก็ เป็นที่พึงพอใจของพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่า ในช่วงนี้นะครับทุกอย่าง อาจจะลำบากไม่ว่าจะเป็นการออกไปซื้อของในตลาด การเดินทาง แล้วก็การต้องไปเข้าคิวไปแย่ง ซื้อกันเนี่ยมันไม่สะดวก แต่ถ้าเราจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับลงถึงหมู่บ้านเขาก็รอรับซื้อข้างๆบ้าน ก็เป็นการสะดวก เพราะฉะนั้น ความพึงพอใจ กระแสตอบรับดีมากนะครับเรื่องของธงฟ้าราคาประหยัด